บัวพอเพียงขอเชิญรับชมได้แล้วค่ะ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกคนค่ะ วันนี้พวกเราทีมเสน่ห์หนองผือจะมาทำการแสดงในชื่อชุดบอกบัวพอเพียง และจะมานำเสนอรูปแบบการแสดงดังนี้ค่ะ ช่วงที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ และพระราชินีค่ะ
ช่วงที่สองจะสื่อให้เห็นถึงบัวพอเพียง ช่วงที่สามจะสื่อให้เห็นถึงเรื่องราว การเฉลิมฉลอง หลังจากที่ได้ผลผลิตค่ะ รูปแบบการแต่งกาย นอกจากตุงจะได้ทำเป็นเครื่องแขวนแล้วยังได้นำมาทำสร้อยสังวาลและตุงหรือปิ่นปักผมค่ะ
พวกเราทีมเสน่ห์หนองผือพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ
โอละนอคุณพ่อแผ่นดินสยาม ล้นเปี่ยมพระทัยงดงาม ทั่วเขตคามสาบสูงพระองค์ เมตตาปราณี พระบารมีไปทั่วแห่งหน ถวายพรชัยมงคล ขอพระองค์ ทรงพระเจริญ
น้อมพนมบังคมเสียนดังแสงเทียนส่องทั่วลา จอมไทยพระมหาวชิรา ผู้ทรงบุญญาสง่าบารมี ประชาชีสุขีปราบปลื้มน้ำพระทัยหยดลื่นลั่นลิ้นฉลองมา เมตตาของข้าประสบนิกรยากเย็นทนหอนทางไกลไกล ครองแผ่นดินธานีดำรัสชีแนวหนทางก้าวยางเสด็จแดนไกล ดับทุกข์ยากไรชาวประชามีกิน พื้นดินถิ่นไทยสยามเหนือใต้อีสานกลางเสด็จผ่านไปถึง พระคุณแก้วอันใสเลื่องเลืองน้ำพระทัยของเพิ่นห่วงหาประสบนิกร
พี่น้องเอ๋ย บ้านหนองผือวานีมีพระมหาเจดีย์อันสูงใหญ่ พระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานไว้ให้คนไหว้อยู่บ่เศร้า อีกทั้งองค์พระเจ้าย่าคู่หมีผู้ใสพอง คอยปกป้องลูกบ้านหลานหลาผู้สุคน อาชีพโดนที่ทำไว้คือทำนาและทำไร่ อาชีพเสริมสร้างรายได้งานทอผ้านั่นว่าดี กลุ่มสตรีเฮาบ่มัวงานสวนครัวยังยืนหลัก เทิงปลูกผักสวนครัว มีเทิงรั้วที่กินได้วันใดว่างนั่นเฮ็ดทุ่ง พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆจากทีม เสน่ห์หนองผือนะครับ ต้องบอกว่ามาด้วยศิลปวัฒนธรรมของบัวลายใช่ไหมครับ จากบัวลายนะครับ เชิญด้านหน้าเลยครับน้องๆครับ ให้พี่ไปเนี่ยน้องหลา ต้องบอกว่าแต่ละปีไม่ซ้ำเลยนะครับของอาน้องผือนะครับ แต่ละปีก็จะมาโชว์การแสดงสวยๆให้กับพวกเราได้ชื่นชมนะครับเอามีอะไรอยากจะพูดคุยกับกรรมการก่อนไหมนะครับ
สิ่งที่ได้นำมาโชว์วันนี้นะคะก็คืออยากจะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวของวิถีชีวิตของหมู่บ้านด้วยแล้วก็วิถีชีวิตของอำเภอบัวลายของเราด้วยนะคะแล้วทีนี้ทั้งสองอำเภอนะคะก็เป็นเมืองพี่เมืองน้องทั้งบัวใหญ่และบัวลายนะคะ มีการทั้งทอผ้าด้วยทั้งมีอะไรหลากหลายนะคะ ก็ วันนี้ก็ อยากมาถ่ายทอดนั่นแหละค่ะ
ผ้าที่เราถือมานี่คือยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
อันดับแรกเลยนะคะที่ใช้ในการนุ่งถวายสดุดีนะคะรัชกาลที่สิบก็คือ ลำในชุดแรกช่วงแรกนะคะก็เป็นผ้าลายนพเก้าสร้อยดอกผือซึ่งเป็นผ้าลายประจำหมู่บ้านด้วยค่ะ
บ้านหมู่บ้านไหนครับ
หมู่บ้านหนองผือ
บ้านหนองผืออยู่บัวลายนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าผ้าลายอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกว่าหมี่คั่นนะคะ
อ๋อมีแท้ๆเลยใช่ไหมครับ
ไหม ค่ะ ใช่ค่ะเป็นผ้า
นี่เป็นผลผลิตของหมู่บ้านหนองผือเราเลยใช่ไหม
ใช่
นะครับ ชุดที่ใส่ด้วยไหม
ชุดที่ใส่ด้วยก็จะเป็น ความคิดสร้างสรรค์พวกเราได้ร้อยทำกันเองค่ะ
อ๋อ
ได้ทำกันเองเลยไม่ว่าจะเป็นตุงเป็นสังวาลนำเป็นนำมาทำเป็นเครื่องประดับ
แสดงว่าการแสดงนี้พวกเราคิดเองกัน
คิดเองทุกอย่างเล้ยค่ะ
โอ สุดยอดครับนี่เยาวชนรุ่นใหม่ของพวกเรานะครับ ครับ เรียนเชิญท่านกรรมการครับ
ครับเสน่ห์หนองผือนะครับ น่าจะเคยมาทุกปีไหมฮะ
ทุกปีค่ะ
ครับทุกปีก็ขอบคุณเนาะที่ทำให้สีสันของเวทีบัวใหญ่ Talent Award นะครับก็ดูคึกคักมีสีสันยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้นะครับสิ่งแรกที่ขอชื่นชมนะครับคือเรื่องของ เอ่อความคิดสร้างสรรค์นะครับ ความคิดสร้างสรรค์ในการที่มีความพยายามในการที่จะถ่ายทอดนะครับสืบสานศิลปะวัฒนธรรมของ หมู่บ้านของเราเองนะครับแล้วก็วิถีชีวิตนะครับโดยเฉพาะในส่วนของผ้าต่างๆนะครับเนาะเราก็สามารถนำมาประดิษฐ์ประดอยนะครับทำเป็นเครื่องประดับนะครับถือว่า เป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะครับแล้วก็ส่วนของแนวคิดนะครับ การเทิดพระเกียรตินะครับเราถือว่า สถาบันหลักนะครับของ ชาติเรานะครับก็คือเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเราก็ให้ความสำคัญนะครับก็ถือว่ามีหลายทีมที่นำเรื่องนี้มาแสดงก็ถือว่าเป็นความสำคัญที่เรามีความจงรักภักดีนะครับต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็เรื่องของบัวพอเพียงนะครับก็สื่อความหมายที่ดีนะครับในการที่เรามีวิถีชีวิตที่พอเพียงและนำไปสู่ความสุขเนาะนะครับก็เป็นการถ่ายทอดวิถีที่ถูกต้องนะครับแล้วก็การไอเดียเรื่องของการเฉลิมฉลองมันก็เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานเราเมื่อเรามีความสุขเรามีความสำเร็จนะครับการเฉลิมฉลองก็ไม่เคยขาดสำหรับและก็มีความสนุกสนานการไล่ลำนะครับการดีไซน์นะครับท่าการเต้นต่างๆก็มีความเหมาะสมสวยงามขอชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจ เป็นอีกหนึ่งทีมที่ทำให้ กรรมการเราหนักใจนะครับเพราะแต่ละทีมเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ก็รอลุ้นกันนะครับเนาะขอเป็นกำลังใจให้เสน่ห์หนองผือครับ
ครับเดี๋ยวเชิญอาจารย์ออโต้ครับ
ครับ ก็ชื่นชมอีกนั่นแหละครับ ต้องชื่นชม น้องๆเนาะ <laughs> ผู้แสดงยิ้มแย้มแจ่มใส มีอารมณ์ร่วมกับท่ารำ คือสื่อถึง ดูแล้วสวยงามนะครับ ต้องต้องยิ้มอย่างนี้แหละครับ ถูกแล้วครับ ท่ารำก็สวยงาม ชื่นชมอีกอย่างหนึ่งก็คือฉากประกอบ เอาผ้าไหมมาทำเป็นฉาก มีพระบรมฉายาลักษณ์ของ ในหลวง แล้วก็เป็นการเทิดพระเกียรตินี่คือเหมาะแล้วครับมีองค์ประกอบสื่อได้ถูกต้องครับ ขอชื่นชมครับ
ครับอาจารย์นวลครับ
อ่าก็สมบูรณ์แบบตามที่กรรมการได้เม้นไปแล้วนะคะ ก็เสริมนิดนึงค่ะ ในรูปแบบของการแสดงนาฏศิลป์นะคะ การใช้สรีระเวลารำก็จะกดหน้าเท้ากดเกลียวกดอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนนี้แล้วก็ ก็จะขาดตรงช่วงจังหวะเพลงช้านิดนึงก่อนขึ้นเพลงเร็วอะเรารำเหลื่อมจังหวะใช่ไหมลูก รู้ตัวไหมคะ รู้ตัวเนาะแล้วก็ช่วงจังหวะเร็วช่วงหนึ่งนะคะ จังหวะของเพลงแทนที่จะต้องปรับนะคะ ชื่นชมนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับขอบพระคุณอาจารย์
ขอบคุณค่ะ
ครับ ท่านกรรมการทัก ทั้งสามท่านนะครับขอบคุณหนองผือค่ะ ขอบคุณครับ
ค่ะ น้องๆเชิญพักผ่อนด้านหลังก่อนนะคะ